เราประสบความสำเร็จ แปลว่าวันหนึ่งก็ไม่ต้องมีมูลนิธิสืบ
อันนี้ใฝ่ฝันเลยครับ
เหรอ
ผมยอมรับเลยครับว่าการที่เรามีองค์กรพัฒนาเอกชน
อืม
การที่มี เอ็น จี โอ เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะมันยังมีช่องว่าง
ใช่
หรือมันยังมีประเด็นปัญหาที่รัฐ
อืม อืม
ที่เรามองว่าเป็นหน่วยงานหลักที่เขาควรจะต้องแก้ไขปัญหา หรือว่าทำงานกับคนที่อยู่
ครับ
ในพื้นที่พวกนี้นะครับ มาเป็นตัวหลักในการทำงานแต่ว่าพอมันยังมีช่องว่างตรงนี้อยู่
อืมอืมอืม
มันก็เลยต้องเกิดกลุ่มคนที่เข้ามาช่วย
ใช่
แต่ว่าถ้ามูลนิธิสืบยังอยากจะยึดตัวเองว่าจะต้องอยู่ไปอีกร้อยปีพันปี
ไม่ใช่
มีเงินมากขึ้นเรื่อยๆอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของความเป็นองค์กรพัฒนาเอกชนที่ดี
แต่สังเกตว่าคนรุ่นใหม่มีความตระหนักเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นตรงนี้สังเกตจริงไหมครับ
ซึ่ง มากขึ้น อันนี้ผมยังเชื่ออยู่นะครับ ตั้งตั้งแต่กระแสเรื่องของการเดินคัดค้าน
อืม
เดินเท้าคัดค้าน อี เอส ไอเอ เขื่อนแม่วงมาเนี่ย
อืม
เห็นเลยครับว่าเฮ้ยเรามีคนที่เขาเป็นพลังเงียบอะฮะ
อืม
ที่ไม่เคยออกมา
ใช่
แล้วก็ไม่เคยโต้ตอบกันในในแพลตฟอร์มต่างๆอะไรพวกนี้
อืม อืม อืม
กลับมาใช้พื้นที่ที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้แสดงพลังประมาทไม่ได้ครับ ผมผมผมยอมรับเลยว่ารัฐบาลเวลาจะทำโครงการอะไรที่มันจะมีผลกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย
ใช่ อืม อืม
คุณประมาทไม่ได้ คุณอย่าคิดว่าโอ๊ยฉันมีพลังมีอำนาจแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้เลยพวกนี้ผมคิดว่าประชาชนเขาจับตาดูอยู่
อืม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 
แล้วก็ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเขาเห็นว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสมเนี่ยผมคิดว่าเขาพร้อมที่จะออกมาแสดงพลัง
อืม อืม